เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พี่ชื่อนามสกุลอะไรครับช่วยแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อเอกชัยนามสกุลภู่สุวรรณนะครับที่ผมมาวัดป่าคลอง 15เนี่ย มาปีวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ตอนนั้นผมเป็นมะเร็งที่ลำไส้นะครับหมอตรวจว่าผมเป็นมะเร็งมะเร็งเนี่ยจะอยู่ได้ 6 เดือนนะครับที่เราจะต้องเสียชีวิตไม่ว่ามะเร็งอะไรเราทำใจนะครับอีกตอนนั้นผมคิดว่าผมจะต้องตายนะครับเพราะผมมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี่ก็มีนิดหน่อยนะครับแต่ผมยังไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแล้ววันนั้นอยู่ๆ TikTok ขึ้นมาผมเห็นดูคุณเฟิร์นออก TikTok เรื่องโรคมะเร็งผมดูเสร็จแล้วผมก็ คิดอยากจะมาหาหลวงพ่อจำรัสผมก็มาวันนั้นผมมานะฮะถึงที่นี่ประมาณบ่ายหนึ่งผมมาผมไม่เจอใครแล้ววัดนี้ที่ก่อนมันไม่มีคนมีแค่ศาลาแล้วยังไม่ค่อยเจริญเท่าทุกวันนี้นะครับ ผมเข้ามาครั้งแรกไม่มีใครสอนผมหรอกผมอัตโนมัติผมจะเข้าไปสวดมนต์นะครับผมมาสภาพที่แย่มากเพราะฉะนั้นผมเข้ามาสวดมนต์เนี่ยมีประมาณ28คนผมเป็นคนสุดท้ายพอผมสวดมนต์เสร็จเนี่ยเข้าไปเข้าที่มาวันนี้แนะนำอย่างนึงถ้าท่านใดมานะหนึ่งกรุณาเข้าไปสวดมนต์ให้ได้ปฏิบัติธรรมให้ได้ฟังเทศน์ให้ได้เมื่อคุณรักษาศีลและศีลนั้นจะรักษาตัวคุณนี่คือคำพูดของผมนะครับ แล้วเสร็จแล้วผม สวดมนต์เสร็จผมเข้าไปพบหลวงพ่อประมาณบ่ายสามกว่าอีตอนนั้นเราเป็นมะเร็งแต่เราไม่บอกว่าเราเป็นมะเร็งกับหลวงพ่อเพราะเราไม่รู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านจะมีน้ำมนต์ที่ดีแล้วก็กินแล้วก็สามารถรักษาโรคต่างๆได้ไอ้นั้นผมไม่ได้คิดเลยพอกินน้ำมนต์ไปเนี่ย2 ขวดผมก็คิดน้ำมนต์อะไรหลวงพ่อเขาไม่ได้ปลุกเสกนะครับวัดอื่นจะปลุกเสกน้ำมนต์คือหยดเทียนนะครับแต่วัดเนี้ยหลวงพ่อจับแปะส่งให้เลยน้ำเป็นแพ็คให้ผมไป2 ขวดพอผมกินไปเนี่ยผมก็เดินไป ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลที่หมอนัดครั้งยิ่งใหญ่ที่จะต้องตรวจสภาพผมที่จะต้องนั่นนะครับผมกินน้ำมนต์หลวงพ่อไปประมาณ ขวดกว่าแล้วเหลืออยู่หน่อยเดียว
โรงพยาบาลอะไรครับ
โรงพยาบาลเนี่ยแถวแถวงามวงวานเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลใหญ่แต่ทีนี้เรากินน้ำมนต์มาเหลืออยู่หน่อยนึงตี 4กว่าเพราะน้ำมนต์เนี่ยรดน้ำหัวผมเพื่อผมจะไปหาหมอวันสุดท้ายของผมที่ผมจะต้องเสียใจแล้วผมขับรถไปเนี่ยมอไซค์ผมเนี่ยน้ำตาไหลตลอดเพราะว่าผมใกล้ตายแล้วนะครับพอไปเสร็จหมอเนี่ยเช็คผมประวัติผมเช็คผมทุกอย่างจนบ่าย 2หมอเรียกผมเอกชัยเชิญนั่งลงมีทั้งหมด20รายการเป็นภาษาอังกฤษหมดแต่เป็นภาษาไทย2อย่างหมอบอกว่าคุณเอกชัยต่อไปได้คุณไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้วเพราะหนึ่งมะเร็งคุณหายแล้วน้ำเหลืองดีนะครับไอ้น้ำเหลืองดีเลือดคุณกลับมาดีเนี่ยคุณไม่ต้องมาแล้ววันนั้นผมดีใจมากผมรีบลุกแล้วผมออกจากโรงพยาบาลวันนั้นผมก็ไม่ได้จ่ายตังค์ให้ทางโรงพยาบาลออกมาถึงบ้านผมตกใจเพราะผมค้างโรงพยาบาลอยู่30 บาทบัตรทองไงนั่นนะครับแล้วผมดีใจแล้วรุ่งขึ้นคืนนั้นผมฝันเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยหน้าใหญ่มากมายิ้มให้ผมแล้วผมนอนไม่หลับเพราะว่าเที่ยงคืนผมจะนั่งสมาธิเป็นหลักแล้วสุดท้ายเนี่ยรุ่งขึ้นผมมาหาหลวงพ่อแต่เช้าเลยครับผมเดินมาจากปากซอยเนี่ยฝนก็ตกด้วยความดีใจน้ำตาก็ไหลปิติอะว่าน้ำมนต์หลวงพ่อกินน้ำมนต์หลวงพ่อมะเร็งมันทำไมไม่เจอไอ้ตอนนั้นแค่คิดนะพอเข้ามาหาหลวงพ่อเนี่ยไอ้ตอนนั้นเข้ามาสวดมนต์นะครับสวดมนต์รอบเช้า แล้วก็รอบบ่ายพบหลวงพ่อหลวงพ่อว่านั่นไงโยมน้ำมนต์ที่โยมกินไปมันเป็นน้ำมนต์ที่หลวงพ่อให้ไปกินไงมันแค่เป็นโรคเก่าโรคของโยมที่ติดตัวมานะแล้วเราก็ดีใจแล้วโยมเป็นคนรวยมากเลยโยมแม่หลวงพ่อไม่คุยกับโยมแล้ว โยมเป็นคนรวยมากแล้วมีหลวงพี่องค์ชื่อครูบานาถเอาผ้าเหลืองมาให้ผมได้ผมบวชผมบอกผมไม่บวชผมว่าผมไปวัดไหนมีแต่คนชวนบวชผมไม่บวชแล้วผมก็บอกว่าบวชไม่ได้ผมดูแลแม่ดูแลน้องสาวแม่ผมก็เหมือนก็ป่วยอยู่ในบ้านนะครับพอเสร็จแล้วผมกลับไปบ้านเนี่ยคืนนั้นผมก็นอนฝันเห็นหลวงพ่อผมก็มาอีกมาสวดมนต์รอบเช้ารอบบ่ายรอบเย็นนะแล้วเสร็จแล้วผมก็มานอนที่เนี่ย ประมาณเกือบเดือนกว่านะเดือนกว่าเนี่ยแต่ผมมาที่ขอบคุณน้องอีกคนที่รักมากคือน้องทองหล่อน้องทองหล่อเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าตอนนั้นผมมาโดนใส่ร้ายว่าผมมาเงินที่วัดหาย700ว่าผมว่าเป็นขโมย เพราะว่าผมก็ยอมรับว่าผมไม่ได้เอาไปผมโดนสอบสวนนะที่เนี่ยผมบอกให้ผมดักกับเขานะไอ้ที่เนี่ยผมพูดตรงนี้ทุกอย่างจะคุณผ่านได้คุณก็จะมีความสุขโรคภัยไข้เจ็บคุณก็จะดีนะฮะแต่คุณพยายามสวดมนต์อย่างเดียวเป็นหลักนะนั่งสมาธิน้องเราบอกว่าพี่อย่าเพิ่งกลับเลยเพราะถ้าพี่กลับไปเนี่ยเขาหาว่าพี่เป็นโจรผมก็ยังอยู่ผมนอนสวดมนต์ตอนบ่ายผมก็มาสวดมนต์เช้าสวดมนต์หลวงพี่อ่ะอีกองค์หนึ่งอ่ะองค์เนี้ยดุมากให้ผมมายกพระเปิดโลกบนศาลา40 กว่าองค์ไงผมยกอีกวันนั้นผมก็ไม่รู้จะให้ใครช่วยยกเหมือนเทวดาส่งมาอีก2องค์คือ1พี่ใหญ่2เจษดา ทุกคนไม่รู้จักกันแล้วผมก็จับมือกันว่าเฮ้ยผมหลอก3คนเนี่ยไปโคราชบอกว่าเฮ้ยอย่าทิ้งวัดนี้นะวัดเนี้ยต่อไปเราจะทำให้มันเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าเราดูแล้วหลวงพ่อดีมากหลวงพี่นาฏก็ดีมากพี่เฟิร์นก็เป็นคนดีตั้งแต่นั้นมาผมมาซุกอยู่ในวัดนี้ประมาณ3เดือนเพราะ3เดือนเนี่ยชีวิตผม4คนก็ไม่มีงานทำแต่ผมไม่ได้เดือดร้อนเพราะผมมีอาชีพคือขายพระกินอยู่แล้วพอเสร็จแล้วผม4คนเหมือนเทวดาเองเรามาอยู่กันผมไปต่อที่ล้างจานตรงนั้นน่ะครั้งแรกหลวงพี่องค์เนี้ยที่ดุอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ทำกุฏได้ไหมผมทำได้กุฏแรก10หลังตรงโน้นตกหลังละ
อ๋อเป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างด้วยใช่ไหม
50,000 กว่าบาท ใช่แล้วผมมาติดลบ100,000แล้วผมมาทำอีกกุฏตรงนี้อีกผมติดลบอีก100,000อันนี้เราไม่บอกใครว่าเราขาดทุนแล้วเสร็จแล้ว หลวงพ่อท่านมีใจเมตตาแล้วก็ครูบานาถหรือพี่เฟิร์นเนี่ยให้ผมย้ายมาทำตั้งแต่ข้างในเนี่ยในศาลาหมดเลยตั้งแต่นี้แล้วทำตรงนี้ด้วยนี่คือผมทำแล้วสร้างพระองค์ใหญ่พระหลวงพ่อยิ้มข้างหน้าแล้วก็ในที่เมื่อกี้เนี่ยผมทำหมด ผมนะหาเงินมาทำให้วัดนี้นะครับเพื่อไปหากู้ไม่มีใครให้ผมหรอกเพราะพอดีผมมีเพื่อนอยู่คนนึงแสนดีมากเพื่อนรักสมัยเรียนให้ผมมา100,000 บาทเริ่มต้นจากทำกุฏณวันนั้นที่เกิดมาทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้หนี้เขาเพราะว่าผมยังติดลบอยู่นะครับแต่มาที่เนี่ยพี่น้องทุกท่านที่ว่าทุกท่านที่เดือดร้อนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บการตกงานหรือว่าไม่ดีอะไรเงี้ยให้มาสวดมนต์วัดป่าคลอง15วันนี้การทำบุญของเราไม่มีการบังคับ น้ำใช้ฟรีกินฟรีอยู่ฟรีอาหารการกินอยู่ฟรีแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีเสียงกระทบแรงนิดหน่อยแต่เราอย่าไปถือสาเพราะที่เนี่ยทุกอย่างเขาลองใจเราว่าเราจะผ่านได้ไหมจิตใจเราอะที่เราจะผ่านไปได้ไหมการอยู่ของเราที่เราเดือดร้อนมาที่อื่นแต่มาวัดเนี้ยเชื่อผมเถอะอย่างพี่เนี่ยพี่ประจักษ์เนี่ย ผมเจอเขาตอนแรกเขานั่งก้มหน้านั่งสารมากเพราะผมรู้คนเนี่ยคือเกิดความทุกข์เหมือนเราที่มาครั้งแรกอันนี้เขาก็หมดทุกข์แล้วที่เขาออกรายการคู่กับผมไปใช่ไหมแล้วก็หลายคนที่ผมแนะนำให้ปฏิบัติธรรมทุกคนเนี่ยผ่านหมดไม่ว่าเป็นหนี้10 ล้านก็ได้คืนไอ้คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยผมบอกว่าเนี่ยประมาณ 200-300 คนหายจากมะเร็งจากที่ว่าใกล้ตายบางคนหามมาในเข้าวัดมาสวดมนต์เนี่ยต่อท่อมา3 วันตายแน่นอนเจอผมเนี่ยผมบอกให้สวดมนต์ก่อนเลยก่อนเขาก็พบหลวงพ่อกินน้ำมนต์ทุกวันเนี่ยแต่งตัวหล่อมาหาผมก็สวัสดีพี่เอกพี่เอกครับสวัสดีครับแล้วผมก็แนะนำด้านวัตถุมงคลหลวงพ่อจำรัสพัสโลนะครับท่านมาวัดเนี่ยกรุณาเช่าเลยแผ่นทองก็ได้แผ่นละ100ตะกรุดทันใจแผ่นเงินทันใจแผ่นเงินทันใจหรือเหรียญหลวงพ่อหนุมานเนี่ยมันมีทั้งเนปาลไทยแลนด์แล้วก็อินเดียคุณดูราคานะราคาไม่แพงเพื่อให้ชีวิตเปลี่ยนบางคนมามีติดตัว300ผมให้เช่าผ้ายันรอยเท้าหลวงพ่อ ผลสุดท้าย300หายไป2 เดือนกลับมาพี่มีลงทานให้ผมลงไหมผมถูกหวย400,000อันนี้ไม่ได้พูดเรื่องการพนันไม่ได้เล่นหวยแต่เขามีโชคบางครั้งถูกวันที่4ที่5มีลูกน้องผมเมื่องวดที่แล้วถูก16ไป20กว่าใบน้องคนนี้ถูกประมาณ70 ครั้งเป็นลูกน้องผมแต่ทำให้วัดนะแต่ผมลืมพูดไปว่าผมมาวัดนี้ครั้งแรกผมเก็บขยะที่วัดผมเป็นคนแรกที่เก็บขยะผมเก็บขยะผมไม่พูดหนอนเต็มตัวผมก็ไม่พูดเพราะผมไม่ค่อยอยากจะพูดกับใครเพราะว่าผมจะไปกินข้าวเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ผมกินเขาเหมือนกับผมคนเล่ร่อนมานะครับแต่ผมก็ไม่ว่าเขาเพราะที่เนี่ยเขาทดลองเราแม่ชีเอ่ยหลวงพี่เอ่ยพระเอ่ยแท้กระทั่งหลวงพ่อมีพระคุณกับผมทุกคนทุกท่านดีหมดทุกคนครับถ้าผม มีงานทำก่อสร้างให้ในวัดเนี้ยคิดว่าทำ จนแบบ สุดความสามารถแล้วครับทุกวันนี้ขอบคุณหลวงพ่อจำรัสประภัสโลนะครับทำให้ผมเกิดและให้พี่ใหญ่เกิดทำให้เจษฎาเกิดและทองน้องทองหล่อเกิดสี่หนุมานเกิดจากวัดป่าคลอง15ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับเอาคุณพี่ถามครับ
ก็เชิญชวน ทุกท่านในประเทศไทยและทั่วโลกที่เราได้
อ๋อ ได้
ประชาสัมพันธ์
ครับ
เชิญชวนเลยครับว่าที่นี่มาต้องทำยังไงบ้าง
ครับผมอยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับถ้ามาวันนี้หนึ่งคุณต้องมีเวลาในการสวดมนต์อย่างน้อยครึ่งวันเขาจะมีเป็นรอบเช้านะครับ10 โมงเช้าไอ้11 โมงเช้าสวดแน่นอนเลยครับรับศีล8แต่คุณต้องมาก่อน10 โมงเพื่อมาแต่งเปลี่ยนใส่เสื้อผ้าทั้งหญิงทั้งชายเขามีระเบียบในการแต่งตัววันนี้ก็จะมีผ้าสบายอะไรทุกอย่างคุณทำตามอย่างเขา รอบที่2บ่าย3นะครับคุณพยายามสวดมนต์เพราะรอบที่ตอนเย็น5 โมงก็หลวงพ่อท่านจะเทศตอนเย็นประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วท่านได้พบหลวงพ่อทุกคนมาวัดเนี้ยจะต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยหรือว่าคนที่เดือดร้อนได้พบหลวงพ่อแน่นอนวัดอื่นผมไม่รู้แต่วัดเนี้ยได้พบหลวงพ่อทุกคนแต่คุณต้องสวดมนต์เป็นหลักนั่งสมาธิและฟังธรรมรักษาศีล เนี่ยตามเนี้ยที่นี่ไม่มีกีดกันนะครับถ้าคุณมาแบบว่าตั้งใจสวดมนต์คุณจะพบหลวงพ่อไม่ใช่มาแต่จะเอาน้ำมนต์ไปรักษาคนไข้แล้วน้ำมนต์จะกินหายเนี่ย ไม่ใช่รักษานะครับอันเนี้ยถึงจะบอกตรงการสวดมนต์เนี่ยรักษาจิตใจของคุณด้วยนั่งสมาธิล้างกรรมของคุณด้วยอดีตชาติเราไม่รู้หรอกเราเกิดมาเป็นอะไรบ้างเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้แต่คุณปฏิบัติธรรมเยอะๆนั่งสมาธิเยอะๆเนี่ยคุณก็จะรู้กับตัวเองวัดเนี้ยตอนแรกผมก็แอนตี้มากผมไม่เชื่อจนสุดท้ายมีอยู่คืนหนึ่งผมนอนฝันเห็นพญานาคสีดำฝันสีทองเพื่อผมเอาทองเนี่ยเข้าไปทูลเกล้าแต่มันไม่ใช่เสด็จที่พระเจ้าแผ่นดินของเรากลายเป็นพญานาคองค์ดำสีดำใหญ่มากอันนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยผมเลยเชื่อว่าผมสี่คนเนี่ยออกจากวัดนี้ไม่ได้เพราะว่าผมเป็น ผู้ติดตามท่านมาแต่อดีตเนี่ยวัดเนี้ยทุกวันเนี่ยที่ผมอยู่ทุกวันเนี่ยผมออกจากวัดนี้ไม่ได้เพราะว่าเกี่ยวกับพญานาคนะผมเชื่อพญานาคมีจริงด้วยวัดเนี้ยนะมีทั้งหมดสีทองสีเงินสีดำและสีขาวเนี่ยแล้วแต่ท่านมาปฏิบัติธรรมจริงๆท่านจะนิมิตเห็นอย่างพี่เขาเนี่ยนิมิตเห็นพญานาคสีอะไรครับ
ใช่ครับ สีขาวครับ
นะสีขาวหลายคนที่นิมิตเห็นสีดำสีขาวสีทอง คุณก็ลองมาปฏิบัติธรรมดูแล้วกันและท่านก็จะมีโชคร่างกายคุณก็จะหายประสบความสำเร็จทั้งชีวิตและการงานทุกอย่างมาวัดป่าคลอง15มาปฏิบัติธรรมแล้วท่านใดมาเจอผมก็เข้ามาทักทายได้นะครับผมสามารถคุยได้ทุกคนนะครับแต่ถ้าตอนนี้ก็มาหาตามไส้งานก่อสร้างผมจะอยู่แถวเนี้ยครับนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
จะวินาโส ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง